สวัสดีครับ ทรงลุงมาแล้วครับผม วันนี้อยู่กับนี่เลย Toyota Hilux Tiger D4D นะครับ เป็นตัว Sport Cruiser นะครับผม ทรงลุงหล่อๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้พาดู detail รายละเอียด รอบคันเลยนะครับผม คันนี้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเอกสารครบเล่มพร้อม ค่าตัวแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นเอง ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม โอเค รายละเอียด detail ต่างๆ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม ทรงลุงอย่างเท่อย่างหล่อเลยคันนี้ เริ่มต้นกันที่ภายนอกนะครับ ด้านหน้านะครับ หน้าตาหล่อๆแบบนี้ก็สไตล์นี้เลยครับ D4D Tiger D4D Sport Cruiser นะครับผม กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ กันชนหน้าโครเมียม แบบนี้เลย คันนี้พิเศษเพิ่มเติมมี Daylight มาด้วยนะครับ เจ้าของเดิมติดตั้งมานี่ Daylight Daylight นะ เดี๋ยวเปิดโชว์ สวยมาก เปิดตอนกลางคืนสวยมาก โอเคครับ รูปทรงภายนอกประมาณนี้เลยครับผม Sport Cruiser 4 ประตูยกสูง Prerunner แท้โรงงานนะครับ ทรงลุงก็จะได้ทรงตลอแบบนี้เลย คันนี้ได้เดิมนะครับ แม็กเดิมโรงงาน ยางสเปคเดิมโรงงาน สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยครับผม มีหลังคา3มิตรมาด้วยนะครับแคลิบอย3มิตรมา สวยๆเลยครับเนี่ยทรงนี้เลย สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ โครงสร้างนิรภัย GOA D4D Common Rail สติกเกอร์อยู่ครบ emblem อยู่ครบนะครับ ประมาณนี้เลย บอดี้ภายนอกถือว่าได้เดิมเลยนะครับคันนี้ สีสันนี้น่าจะเดิมทั้งคันเลยนะครับ สันขอบประตู สันต่างๆ สวยเดิมเนียนครับ มาต่อกันที่ภายในเลย ภายในก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้ง 4 บานใช้งานได้ปกตินะครับ ปรับข้างไฟฟ้า คันนี้ได้ตัวท็อปด้วยนะครับ เป็นถุงลมนิรภัยนะครับผม ถุงลมนิรภัย SRS นี่ครับ SRS Airbag นะครับ แล้วก็มีระบบเบรก ABS ด้วย ภายในสวยนะครับ อย่างที่เห็นไปพร้อมๆกันเลยเบาะสวย เบาะหลังก็สวยนะครับเบาะหลังสวย สะอาดสะอ้าน ได้เกียร์อัตโนมัตินะครับขับสบายเลยครับ ขับได้ทุกเพศทุกวัย โอเคครับ ต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ เปิดห้องเครื่องเลยครับมาดูห้องเครื่องกันทีนี้ คันนี้ห้องเครื่องสวยงามเลยนะครับผม นี่ห้องเครื่องสวยๆเลยคันหน้าเดิมนะครับ อันนี้ผมล้างห้องเครื่องมาใหม่นะครับ เพิ่งล้างมาเลย นี่ครับ เป็นเครื่องยนต์ 2KD นะครับ 102 แรงม้า 2,497 ซีซี นี่ครับ เครื่องยนต์ 2KD นะครับ เพจเดิมโรงงานครับผม สวยๆ เนียนๆ ระบบเบรก ABS นะครับคานหน้าเดิมอย่างที่แจ้งไปนะครับผม ตัวเลขคมชัด ฝากระโปรงเดิมโรงงาน แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับ ซุ้มซอกเดิมแน่นอน น็อตไม่ขยับเลย น็อตไม่ขยับเลย รถบ้านแท้ด้วยนะครับคันนี้ ในเล่มนี่ชื่อคนเดียวเลย น่าจะมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะครับ นี่ครับผมน็อตไม่ขยับเลย สีสันร่องรอยนี่ 90% เลยครับคันนี้สีสวยทั้งคัน สีเดิมด้วยนะฮะ โอเคครับผม มาเดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องต่อเลย ทรงตลอนะฮะคันนี้ทรงลุงอ่ะ <laughs> เดิมๆครับ เสียงเครื่องประมาณนี้นะครับ นี่ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.5 ดีเซล 2,497 ซีซี 102 แรงม้านะครับเกียร์อัตโนมัติขับ 2 นะครับ เครื่องดีมาก ไม่เกรกไม่อายเลยนะครับ ระบบปกติเลย แอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในอีกรอบนึงนี่ครับผม เครื่องดี แอร์เย็นนะครับผม รถสวยเลยวิทยุ CD USB ใช้งานได้ปกตินะครับ พิเศษอย่างหนึ่งคันนี้มีแอร์หลังด้วยนะเปิดตรงนี้นะแอร์หลังนี่เดี๋ยวพาดู signature ของคันนี้ครับ อยู่ที่ข้างหลังนะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย นี่ครับ นี่เบาะครบนะฮะ เบาะครบแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับทรงลุงของแท้ครับ รถบ้านรถครอบครัวอเนกประสงค์จริง4ประตู ยกสูงเดี๋ยว test ให้ดู เปิดได้นะ นี่ครับ แอร์ใช้ได้นะครับโอเค เบาะครบสวยๆเลย รถบ้านแท้ รถได้เดิมนะครับ ดูครับ ท้ายเดิมทั้งสองข้างเลย ไม่มีชนแน่นอนคันนี้โอเค สวยๆเนียนๆดูอีกรอบครับ ทรงลุง เท่จริงๆแหละ <laughs> ทรงตลอนะครับ ทรงนี้คือตรวจสภาพที่ไหนก็ผ่าน โอนจังหวัดไหนก็ผ่าน คือรถมันได้เดิม standard โรงงานนะครับ ทรงลุงของแท้ครับเท่ๆเลย เครื่องดีอีกรอบครับ เดินดูรอบๆเลย ทรงลุงของแท้ ราคาไม่แพงนะครับ ค่าตัวแค่แสนกว่าบาท เอกสารครบเล่มพร้อมครับผมสวยๆกันชนท้ายมียางอะไหล่ครบนะครับ ยางอะไหล่ครบ ช่วงล่างสวยดูคัสซีพาดูคัสซีหน่อยโอเคเลย โอเคครับผม ขออนุญาตแจ้งราคาเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของราคาจัดจำหน่ายสำหรับ Toyota Sport Cruiser D4D คันนี้นะครับผม Toyota Hilux Tiger D4D Sport Cruiser โอ้ชื่อยาวมาก 4 ประตูยกสูง Prerunner แท้โรงงานนะครับ เกียร์อัตโนมัติขับ 2 ปี 2004 นะครับ เป็นตัวสุดท้ายแล้วก่อนเป็นวีโก้นะฮะ ปี 2004 นะครับ หรือว่าปีไทยปี 2547 นะครับผม ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 169,000 บาทครับผม 169,000 บาท ราคานี้นะครับผม เอกสารครบเล่มพร้อมนะครับ ภาษีไม่ผ่าไม่ขาดนะครับผม ใกล้ๆมีบริการจัดส่งนะครับผมท่านใดสนใจก็แวะมาดูรถจริงได้ที่เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีได้เลยนะครับ ติดต่อผ่านทีมงานเอกอุบลรถสวยของเราทุกท่านได้เลย ติดต่อผ่านทีมงานต่ายรถบ้านระยองของเราทุกท่านได้เช่นเดียวกันนะครับผม 094-281-1331 แวะมาดูรถจริงทดลองขับกันได้ที่อุบลราชธานีนะครับ ที่เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานีครับผม <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมทวนชื่อรุ่นอีกรอบนึง ชื่อยาวมาก <laughs> Toyota Hilux Tiger D4D Sport Cruiser นะครับผม เครื่องยนต์ 2.5 Common Rail นะครับ เกียร์อัตโนมัติขับ 2 ปี 2004 ปีไทยปี 2547 นะครับ ราคา 169,000 บาท โอเค ถ้าใครสนใจก็แวะมาดูรถจริงได้เลยที่เอกอุบลรถสวยครับผม โอเคครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้เลยทุกๆช่องทางของเอกอุบลรถสวยนะครับ เดี๋ยวจะมีรถสวยๆเข้ามารีวิวให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมทักเข้าหาทีมงานเอกอุบลรถสวยทีมงานต่ายรถบ้านระยองเราทุกท่านได้เลยนะครับผมสำหรับTiger D4D Sport Cruiser คันนี้ครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวขับให้ดู โอ้เท่นะทรงลุงสวยๆเลย